สบายดีป้าลุง พ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้แกงหน่อไม้อีกแล้ว มื้อนี้ โอ้ มีหยังแหน่ มีบักอึ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะหนังป้าลุงเอ้ยมื้อนี้ แล้วก็มีเห็ดหูหนูพร้อม บักอึ เห็ดหูหนู แล้วก็ยอดดอกบวบ เห็ดเผาะ แล้วก็เห็ดหูหนูป้าลุงเอ้ย สามอย่างสี่อย่างผสมกัน แซ่บๆ มาเด้อป้าลุงเอ้ย กินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้ ฝีมือแม่น้องมอสคือเก่า ผดๆ เลยนี่ แซ่บๆ หม่องเก่ามุมเก่ามุมเดิม <laughs> หอมเป็นหอมเลยป้าลุงเอ้ยมื้อนี้ รับประกันว่าแซ่บแน่นอนมื้อนี้
เผาะหนังเด้อ
เห็ดเผาะหนังมื้อนี้
ดอกเฮายังนี่
เออ มีแต่ดอกใหญ่
ใส่ตู้เย็นไว้พอ
เหมือนเห็ดเผาะก็ยามผมบ่อยาก
เออ ก็ยามพุ้นแหละ
<laughs> ยายใส่แบบบ่หั่น เฮาบ่เอาขี้ดินมันออก เฮาใส่ตู้เย็นไว้ก็บ่เป็นหยังดอก มันบ่แก่ดอก
อ่อนคือเก่าเลยหมด
เออ อ่อนคือเก่า หากต่างแต่ทางในจ๋ามันน่ะสิสีดำ เป็นไงยาย
แซ่บ
น้องคุณยังเว้าอยู่ เอาคักๆ เด้อมื้อนี้ ให้อีแม่แกงให้คักๆ เด้อว่าซั่น เออ
เออ ปลาแดก
ตื่มปลาแดกยายว่า
แม่พ่อปลาแดก
ปลาแดกคองน่ะไปซื้อไสก็ยาย ปลาแดกคอง
ปลาแดกคองในเห็ดในเฮือนน่ะบ่เห็นบ่
ฮะ
บ่เห็นในเฮือนในห้องเจ้าน่ะ
ปลาแดกก็เฮ็ดอันนั้นก็ได้ บ่ หมายถึงว่าไปซื้อปลาแดกคองน่ะไปซื้อไส
ปลาแดกคองนะ ซื้อบ้านใหญ่ค่ะ
โลละปานใด
โลละ 20,000
โลละ 20,000 มา มาแซ่บๆ นำกันป้าลุงเอ้ย กินข้าวเที่ยง แกงหน่อไม้มื้อนี้ มื้อหน้าเจ้าขากะปูไว้ให้เด้อยายเด้อ
โอ้ย กะปูเขาบ่เห็นหัวกะปู
บ่เห็นกะปูยายว่า บ่มีบ่
กะปูจะวางได้
อยากลองกินแบบแกงหน่อไม้ใส่กะปูเน่าเบิ่ง
แซ่บได้หมดเอ้ย
แซ่บนั่นแหละ เฮายังมัก
หากพ่อเจ้านั่นเราบ่กินนำได้
อีพ่อบ่กินบ่ เพิ่นบ่มัก เหม็นบ่ โอ้ เฮานี่แบบ คือจะแบบมัน โอ้ ตื่มเป็นหน่วยเลยยาย
เออ
หน่อยหนึ่ง <laughs> นี่แหละป้าลุงเอ้ย แซ่บๆ มื้อนี้ สูตรแม่น้องมอส ฝีมือแม่น้องมอสคือเก่ามื้อนี้ ถ้าเบิ่งมากินป้าลุงเอ้ย แกงเห็ด อันแกงเห็ดไปซั่น แกงหน่อไม้ไล่ใส่เห็ดเผาะหนังมื้อนี้ แซ่บๆ นำกัน
ข้าวเที่ยงนำกันมาเด้อ
อ๋อ ฮ้อนๆ ข้าวเช้าเด้นี่ป้าลุงเอ้ย
ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
ข้าวเช้า ข้าวเช้า
ข้าวเที่ยงหรือข้าวเช้า
กินข้าวรอบเที่ยงให้เป็นข้าวเช้า สบายดีป้าลุง
มีผัก
มาเด้อ ข้าวเช้าเอ้ย
ผัก
ฮ้อน
สด
ๆ นี่คือมาฮ้อนทำไม
ๆ เห็นบ่ ผ้าห้องหึ่นหึ่นอยู่
เอ้า
คือใช้แนววีพุ่นเนาะ
หาแนววี
ฮ้อนเลย
ใช้ยายแบบมันบ่แก่ เห็ดเผาะ แก่ไปจักหน่อย
บ่นะคือจะถือมาอยู่ บ่ได้แก่บ้านะ
พยายามตอนมันร้อนนี่ ลิ้นลวกเลยนี่
เนาะ
หยาบได้แล้ว ให้ไปขยะแท้ ได้ใส่ไปมาเลย
เป็นพอหนังเนาะ
หยาผู้ว่าเนี่ย
สั่นสมาหนังบ่ โอ้ยหอมคือเนาะ เดี๋ยวมันก็มาหน่อยเยอะ
เลี้ยงเยอะมือนี่พักบหลาย
ผักกันกล่องแสบนะมะ
เนี่ย
ผักกันกอง กินแสบจ้ะ
ใช้แท่นเดี๋ยวนางไม่ใส่แท่นไข่แห้ง
มาแล้วมากินแกงหน่อไม้แล้ว
มันหมัก
มามาให้ยังไงอะ
เอาได้จ้ะ เห็ดพอนั่งมันใหญ่พอบ่กล้ากิน
คือรอ คือสิบ่เผ็ดเบิ่งค่ะละ รอ
ตักน้ำถาเลย
บ่เผ็ดมาเออไม่คืออยู่
ยังบ่เผ็ดนะ เอาแม่น่ะบ่คุณ มีหยาด
ได้มะ
ตัวกินพริกดิบ
มันคือพริกหวาน
พริกหวานนะแม่ บ่ต้องเฮ็ดหวานบักแตกดอกแน่นนะ
เอาที่จันจะได้ตามน้ำพริก
เดี๋ยวกินเลยชู น่ะหูหลุดเลยชูเว้ย
นั่น <laughs> เอาบ่เผ็ด ฮ้อนเลยมื้อนี้ ฮ้อนฮ้อน
เอามาเออ
ไป
คนละข้างเลย
ข้างนะ
เป็นไงแม่
อืม
จะประกาศยังเสา
ใช้ยามันโอเคเออนี่ ขาวเลยนี่ ไม่ติดกับมันจะใหญ่เนี่ย
โอ้ยกลัว
ไม่พ้นเลย
เออ แต่ดำหน้าพอ
บ้าตัว มันไปเข้าให้พอออกป่ะ
อืม ตั้งแต่แม่ดำนามือแหละ
นี่ไง
เออเออ
นี่ก็ใหญ่ นี่ก็แม่ แม่บอกแจกจ้ะ อะไรวะเอาน้ำใหม่มาอีกเด้อจ้ะวะ
เออก็ติดใจกันทำเขาสั่งเลยแซว อ่ะ อ๋อมากแต่ก็
ถ้าซ้ำซื้อน้ำใหม่ก็ลงไง
แม่ทุ่งใหญ่เด้อ
น้ำบิดมาเลย
โอเคมันเนาะเหาะเนาะ แจกแกงใหม่ผัด เหาะ ให้เงินขอจ้ะ
บอกให้เบิ่ง
เอาชอบอ่ะแล้ว
เออให้จะเบิ่ง
มึงอยู่แบ่งยังเลย
เดี๋ยวไปยังไงฮะ
แบ่ง
เบิ่งนะ
แบ่งยังเลย
มันเป็นอย่างนี้
น้อย
10 บาท
แบ่ง10 บาท
แบ่ง10 บาท
เบิ่งอยู่เบิ่งแล้วแบ่ง10 บาท
เงินกีบ มันเป็นเงินกีบ
เบิ่งให้เบิ่ง ว่านี่คือแบบที่ยากเบิ่งเงิน
เบิ่งให้พอดอกไงแพ็คเบียร์กิน
ดอกอ่อนนะฮะ
อ่อนบ่
เออ
เจ๊ มันเป็น โอ้โหอ่อนจริงอ่ะ อ่านดูมือเลยได้ แซ่บจนดูดมือเนี่ยแซ่บจนดูดมือกินทำไมยาย
เลียมือ
เลียมือก็ว่าเลย
นังลงมือสิปะนังลง เออว่า เออลืมลองมันมาอึเนาะเจ้าว่ามันมาจะ ไปกับบ่ลองสิลองมึงอร่อย
จ้ะ น่าแม่แบ่งนี่แม่ แม่แบ่งนี่แม่
อืม
อ๋อ มันจะไปซื้อขนม
แบ่ง20,000
20,000
เออมันแก่ใหญ่น่ะนี่ มันสีดำนั่นแก่
ที่เนาะแซ่บนั่น
นี่คือเห็ดถั่วหนูใช่ไหม เห็ดถั่วหนูเยอะ
คือมันได้เป็นคนนา
หวานขอกินแน่
เออแซ่บแต่มา เออ แม่อยู่น้องตักไม่น้องนะ เฮ้ยน้องมาตัก
อ่า อืม
แซ่บบ่ครับ
หวาน กินนี่ดอกได้ไหมเอ่ย
ดอกบ่ลูก
เออ อืม
ยังเหาะเด้อ
เออบัด เอออี
ชะ
ไก่แซ่บ
อ้าวไม่
ชะชะ มันเหี่ยนะเด้
อ๋ออิ่มเด้อไปนะ
เอาหำสื่อ เออเออเออ
เรียกพวกแหวงมาเถอะ พูดถึง ว่าเสียงผ้าเราบ่ตายนะมะ
ไป
เสียงผ้าคนขึ้นมาแล้วเห็ดน่ะจะตาเราดูน
กินผักแว่นเนี่ย
เออ ว่าพวกสังกะปัดนี่แหละมะ อ้าโธ่เราอื่นมาแล้วก่อน ตาเราเสียก็
กูก็หมัก
เราหมักเลย
เออเออ
มันเออ
ไอ้พวกแกง
คนละแก่แล้ว
เงาขนาด
แก่นี่ใช่คือว่า คือจะลดมากข้างแน่
จะไปคือมันจะเก็บใหญ่
ปกตินะครับ
เออ
เชื่อไปแล้วไปแล้วกันไปแล้วกันไปแล้วกันก่อน
ไว้ลุกลุก
ไว้ เชื่อเชื่ออ่ะ
ห้ำบัตร
เชื่อ
บัตรเบ
อ่ะ
บัตรเบ
กินนะ
ลุกขึ้น ลุกขึ้น แล้วกันลง เหาะเด้ มาบ่
มึงก่อนนะ
น้ำ
แม่อ่อน
อ่ะฮะ
พาห้อง
คุณเบิ่งกล้องนะ ตั้งที่เลย
เก้า
เอาปิดนะ